สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามาเที่ยวสวนแตงกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อสิพาย่างเบิ่งยอดปักแตงโอ้หน่วยปักแตงจ้าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะงามคือเก่าเนาะค่ะนี่เบิ่งพี่น้องนี่ถ้าเพิ่นเหลือนะคะ นี่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะงามคือเก่าเนาะค่ะนี่เบิ่งพี่น้องนี่ถ้าเพิ่นเหลือนะคะ นี่กำลังจอนะคะกำลังสิจอนะคะเนาะ เนาะ นะคะกำลังจอนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเป็นลูกแล้วค่ะ นี่นี่รุ่นสองนะคะ <laughs> นะคะ รุ่นแรกก็สิอยู่ประมาณพูนเนาะค่ะสวยๆนั่นแหละค่ะซ้ำนี่ก็เอาเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ทุกคนจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพูดไปพูดกันเด้อค่ะ ทุกคนจ้าอันนี้ฝนลิ่นๆอยู่ค่ะ รุ่นแรกก็อยู่ประมาณนี้นะคะนี่กลับมาชมแล้วค่ะฝนลิ่นๆกับบรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะชุ่มชื่นมากยอดแตงก็สวยๆนะคะ ทุกคนจ้า เห็นปะ นี่นี่รุ่นที่สองเพิ่นกำลังมายอมชมเนาะกับบรรยากาศฝนลิ่นๆนะคะ กำลังจอหน่วยนะคะนี่ กำลังสิเป็นหน่วยดกๆอยู่ค่ะนี่กระติดทุกหน่วยเนาะค่ะเนาะนี่ รุ่นของเพิ่น นี่แหละค่ะแม่นั่นปลูกแตงเนาะค่ะทงไฮทงหน้าเด้อค่ะ สวยมากงามมากเลยเนาะค่ะเนาะอยู่ตรงนี้ก็คือว่า นี่ค่ะ จะปลูกอีกรอบสองนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่เรานี่กลับมาชมแล้วค่ะฝนลิ่นๆกับบรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะชุ่มชื่นมากยอดแตงก็สวยสวยนะคะ ทุกคนจ๋า เห็นปะ นี่นี่รุ่นที่สองเพิ่นกำลังมายอม สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามาเที่ยวสวนแตงกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อสิพาย่างเบิ่งยอดปักแตงโอ้หน่วยปักแตงจ้าหน่วยก้อนก็ขายก้อนเนาะพี่น้องเนาะอืมตัวใดหน่วยก้อนเฮาก็ขายก้อนเท่านะ รุ่นแรกนี่รู้สึกว่าจะงามอยู่เด้อค่ะนี่เกือบที่สุดข้างได้พี่น้องนั่นพุ่มนั่นก็รุ่นแรกจอหน่วยนี่กำลังดอกหน่วยนี่อุ้ยสุดยอดเด้อค่ะสุดข้างพี่เด้อพี่น้องพี่พี่ละสุดพี่ละค่ะนี่ท่วมหัวเนาะค่ะเนาะนี่คือแตงเนาะค่ะไม่นั่นตั้งแต่นี่รุ่นแรกเขาจะได้ขนาดนี้นะคะนี่นี่เห็นปะ นี่รุ่นนี้ สวยงามเลยค่ะจะขึ้นสุดยอดแล้วค่ะสุดข้างแล้วพอดีถ้าถ้าขึ้นประมาณนี้แล้วแตงมากำลังหน่วยนะคะรุ่นแรกก็สิอยู่ประมาณพูนเนาะค่ะสวยๆนั่นแหละค่ะซ้ำนี่ก็เอาเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะทุกคนจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพูดไปพูดก็ ในสิบสี่นะคะพันในเนาะค่ะเนาะหน่วยกระดกอยู่เด้อค่ะเดี๋ยวพี่น้องไปเจาะมันก็เด้อว่าเพิ่นหน่วยดกบ่ แซ่บแซ่บแซ่บเบิ่ง อุ้ยเด้อค่ะทุกคนจ้าอันนี้ฝนลิ่นๆอยู่ค่ะ รุ่นแรกก็อยู่ประมาณนี้นะคะของเนาะค่ะเนาะปลูกแล้วมันบ่เกิดนะคะมันเป็นเม็ดเก่าเนาะค่ะเนาะมันจะงอกแบบเหลืองๆนะคะงอกเหลืองๆเสร็จที่นี่ก็รู้สึกว่าผิดพลาดในการปลูกอยู่รอบนี้เนาะค่ะเนาะนี่กลับมาชมแล้วค่ะฝนลิ่นๆกับบรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะชุ่มชื่นมากยอดแตงก็สวยๆนะคะทุกคนจ๋า เห็นปะ นี่นี่รุ่นที่สองเพิ่นกำลังมายอมแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะงามคือเก่าเนาะค่ะนี่เบิ่งพี่น้องนี่ถ้าเพิ่นเหลือนะคะนี่ นี่รุ่นแรกเพิ่นจะได้ขนาดนี้นะคะนี่นี่เห็นปะ นี่รุ่นนี้ สวยงามเลยค่ะจะขึ้นสุดยอดแล้วค่ะสุดข้างแล้วพอดีถ้าถ้าขึ้นประมาณนี้แล้วแตงมากำลังหน่วยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะงามคือเก่าเนาะค่ะนี่เบิ่งพี่น้องนี่ถ้าเพิ่นเหลือนะคะนี่อ่า มันกำลังมันมันมีสามรุ่นได้พี่น้องเลย เนี่ยว่าอันปลูกแตงก็ได้บักแตงเม็ดเก่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้พันในนะคะ นี่รุ่นแรกเขาจะได้ขนาดนี้นะคะนี่นี่เห็นปะ นี่รุ่นนี้ สวยงามเลยค่ะ จะขึ้นสุดยอดแล้วค่ะ สุดข้างแล้วพอดี ถ้าถ้าขึ้นประมาณนี้แล้วแตงมันกำลังหน่วย สวัสดีค่ะ มื่อนี้เฮามาเที่ยวสวนแตงกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อสิพายางเบิ่งยอดปักแตงโอ้หน่วยปักแตงจ้าจอหน่วยนี่กำลังดอกหน่วยนี่อุ้ยสุดยอดเด้อค่ะ สุดข้างพี่เด้อพี่น้องพี่พี่ละสุดพี่ละค่ะ นี่ท่วมหัวเนาะค่ะเนาะนี่คือแตงเนาะค่ะไม่นั่นตั้งแต่ของเนาะค่ะเนาะปลูกแล้วมันบ่เกิดนะคะ มันเป็นเม็ดเก่าเนาะค่ะเนาะมันจะงอกแบบเหลืองๆนะคะ งอกเหลืองๆเสร็จที่นี่ก็รู้สึกว่าผิดพลาดในการปลูกอยู่รอบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แต่ว่ารุ่นที่สองก็อยู่ประมาณโน่นนะคะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเนาะค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บไล่ๆกันไปเนาะค่ะเนาะ เก็บไล่ๆไปเรื่อยๆนะคะ ตัวใดรับชมเนาะกับบรรยากาศฝนลินๆนะคะ กำลังจอหน่วยนะคะนี่ กำลังสิเป็นหน่วยดกๆอยู่ค่ะนี่กระติดทุกหน่วยเนาะค่ะเนาะนี่ รุ่นของเพิ่น นี่แหละค่ะแม่นั่นปลูกแตงเนาะค่ะกำลังจอนะคะกำลังสิจอนะคะเนาะ เนาะ นะคะกำลังจอนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเป็นลูกแล้วค่ะ นี่นี่รุ่นสองนะคะ <laughs> จอหน่วยนี่กำลังดอกหน่วยนี่อุ้ยสุดยอดด้วยค่ะ สุดข้างพี่เด้อพี่น้องพี่ พี่ละสุดพี่ละค่ะ นี่ท่วมหัวเนาะค่ะเนาะนี่คือแตงเนาะค่ะไม่นั่นตั้งแต่กำลังจอเท่านี่ก้อยนี่สุดนี่มันก็หน่วยเนาะค่ะเนาะหน่วยที่นี่มันก็ข้อตกพอดีเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ เพิ่นก็หน่วยดกอยู่ได้อค่ะ แต่เบิ่งเด้อจะให้เบิ่งรุ่นแรกของเพิ่นเนาะค่ะเด้อค่ะ ทุกคนจ๋าอันนี้ฝนลิ่นๆอยู่ค่ะ รุ่นแรกก็อยู่ประมาณนี้นะคะปลูกบักแตงสามรุ่นจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอันผิดพลาดนิดนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสร้างเม็ดแตงแล้วเม็ดแตงบ่เกิดนะคะ มันเป็นเม็ดแตงเม็ดเก่าเนาะค่ะ แต่ว่าก็งามแล้วเนาะค่ะเนาะ งามแล้วมันขึ้นเป็นรุ่นๆขึ้นเป็นหย่อมๆนะคะ แต่ว่า สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามาเที่ยวสวนแตงกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อสิพายางเบิ่งยอดปักแตงโอ้หน่วยปักแตงจ้านะคะ รุ่นแรกก็สิอยู่ประมาณพูนเนาะค่ะสวยๆนั่นแหละค่ะซ้ำนี่ก็เอาเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ทุกคนจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพูดไปพูดกันนะคะ รุ่นแรกก็สิอยู่ประมาณพูนเนาะค่ะสวยๆนั่นแหละค่ะซ้ำนี่ก็เอาเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ทุกคนจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ พูดไปพูดก็จอหน่วยนี่กำลังดอกหน่วยนี่อุ้ยสุดยอดเด้อค่ะ สุดข้างพี่เด้อพี่น้องพี่ พี่ละสุดพี่ละค่ะ นี่ท่วมหัวเนาะค่ะเนาะนี่คือแตงเนาะค่ะไม่นั่นตั้งแต่ของเนาะค่ะเนาะปลูกแล้วมันบ่เกิดนะคะ มันเป็นเม็ดเก่าเนาะค่ะเนาะมันจะงอกแบบเหลืองๆนะคะ งอกเหลืองๆเสร็จที่นี่ก็รู้สึกว่าผิดพลาดในการปลูกอยู่รอบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แต่ว่ารุ่นที่สองก็อยู่ประมาณโน่นนะคะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเนาะค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บไล่ๆกันไปเนาะค่ะเนาะ เก็บไล่ๆไปเรื่อยๆนะคะ ตัวใดรับชมเนาะกับบรรยากาศฝนลินๆนะคะ กำลังจอนะคะกำลังสิจอนะคะเนาะ เนาะ นะคะกำลังจอนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเป็นลูกแล้วค่ะ นี่นี่รุ่นสองนะคะ <laughs> นี่กำลังจอเท่านี่ก้อยนี่สุดนี่มันก็หน่วยเนาะค่ะเนาะหน่วยที่นี่มันก็ข้อตกพอดีเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะเพิ่นก็หน่วยดกอยู่ได้อค่ะแต่เบิ่งเด้อจะให้เบิ่งรุ่นแรกของเพิ่นเนาะค่ะหน่วยก้อนก็ขายก้อนเนาะพี่น้องเนาะอืมตัวใดหน่วยก้อนเขาก็ขายก้อนเท่านะ รุ่นแรกนี่รู้สึกว่าจะงามอยู่เด้อค่ะนี่เกือบที่สุดข้างได้พี่น้องนั่นพุ่มนั่นก็รุ่นแรกกำลังจอหน่วยนะคะนี่ กำลังสิเป็นหน่วยดกๆอยู่ค่ะนี่ก็ติดทุกหน่วยเนาะค่ะเนาะนี่ รุ่นของเพิ่น นี่แหละค่ะแม่นั่นปลูกแตงเนาะค่ะนี่กำลังจอเท่านี่ก้อยนี่สุดนี่มันก็หน่วยเนาะค่ะเนาะหน่วยที่นี่มันก็ข้อตกพอดีเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะเพิ่นก็หน่วยดกอยู่ได้อค่ะแต่เบิ่งเด้อจะให้เบิ่งรุ่นแรกของเพิ่นเนาะค่ะนะคะรุ่นแรกก็สิอยู่ประมาณพูนเนาะค่ะสวยๆนั่นแหละค่ะซ้ำนี่ก็เอาเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะทุกคนจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพูดไปพูดก็สร้างเม็ดแตงแล้วเม็ดแตงบ่เกิดนะคะ มันเป็นเม็ดแตงเม็ดเก่าเนาะค่ะแต่ว่าก็งามแล้วเนาะค่ะเนาะ งามแล้วมันขึ้นเป็นรุ่นๆขึ้นเป็นหย่อมๆนะคะแต่ว่าหน่วยก้อนก็ขายก้อนเนาะพี่น้องเนาะอืมตัวใดหน่วยก้อนเขาก็ขายก้อนเท่านะ รุ่นแรกนี่รู้สึกว่าจะงามอยู่เด้อค่ะนี่เกือบที่สุดข้างได้พี่น้องนั่นพุ่มนั่นก็รุ่นแรกนะคะรุ่นแรกก็สิอยู่ประมาณพูนเนาะค่ะสวยๆนั่นแหละค่ะซ้ำนี่ก็เอาเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะทุกคนจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพูดไปพูดก็ซ้ำนี่ก็ภูมิใจแล้วเนาะค่ะทุกคนเนาะค่ะเนาะ นู่นค่ะ กำลังจะต่อยอดสวยนะคะรุ่นแรกของเพิ่นนะคะ นี่ค่ะรุ่นแรกของเพิ่นก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะมาเยี่ยมเนาะค่ะแต่ว่ากำลังงามเนาะค่ะเนาะ นี่สามรุ่นรุ่นสามก็สิอยู่ประมาณนี้ มันกำลังมันมันมีสามรุ่นได้พี่น้องเลย เนี่ยว่าอันปลูกแตงก็ได้บักแตงเม็ดเก่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้พันในนะคะกลัวแตงมันสิเป็นหน่วยใหญ่มันก็สุดข้างเนาะค่ะมันก็สิขึ้นข้างพอดีแตงขนาดนี้นี่กำลังสิดืบขึ้นนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ถ้าได้รุ่นนี้แล้วกำลังนะคะรุ่นแรกก็สิอยู่ประมาณพูนเนาะค่ะสวยๆนั่นแหละค่ะซ้ำนี่ก็เอาเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะทุกคนจ้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพูดไปพูดก็แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะงามคือเก่าเนาะค่ะนี่เบิ้งพี่น้องนี่ถ้าเพิ่นเหลือนะคะนี่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามาเที่ยวสวนแตงกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อสิพายางเบิ่งยอดปักแตงโอ้หน่วยปักแตงจ้าปลูกปักแตงสามรุ่นจ้าพี่น้องเพราะว่าอันผิดพลาดนิดนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่านี่กลับมาชมแล้วค่ะฝนลิ่นๆกับบรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะชุ่มชื่นมากยอดแตงก็สวยสวยนะคะทุกคนจ้า เห็นปะ นี่นี่รุ่นที่สองเพิ่นกำลังมายอม มันกำลังมันมันมีสามรุ่นได้พี่น้องเลย เนี่ยว่าอันปลูกแตงก็ได้บักแตงเม็ดเก่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้พันในนะคะนี่รุ่นแรกเขาจะได้ขนาดนี้นะคะนี่นี่เห็นปะ นี่รุ่นนี้ สวยงามเลยค่ะจะขึ้นสุดยอดแล้วค่ะสุดข้างแล้วพอดีถ้าถ้าขึ้นประมาณนี้แล้วแตงมันกำลังหน่วยกำลังจอหน่วยนะคะนี่ กำลังสิเป็นหน่วยดกๆอยู่ค่ะนี่กระติดทุกหน่วยเนาะค่ะเนาะนี่ รุ่นของเพิ่น นี่แหละค่ะแม่นั่นปลูกแตงเนาะค่ะสำนีกับภูมิใจแล้วเนาะค่ะทุกคนเนาะค่ะเนาะ นู่นค่ะ กำลังจะต่อยอดสวยนะคะรุ่นแรกของเพิ่นนะคะ นี่ค่ะรุ่นแรกของเพิ่นก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่รุ่นแรกเพิ่นจะได้ขนาดนี้นะคะนี่นี่เห็นปะ นี่รุ่นนี้ สวยงามเลยค่ะจะขึ้นสุดยอดแล้วค่ะสุดข้างแล้วพอดีถ้าถ้าขึ้นประมาณนี้แล้วแตงมันกำลังหน่วยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะงามคือเก่าเนาะค่ะนี่เบิ้งพี่น้องนี่ถ้าเพิ่นเหลือนะคะนี่รับชมเนาะกับบรรยากาศฝนลินลินนะคะ เด้อค่ะทุกคนจ๋าอันนี้ฝนลินลินอยู่ค่ะ รุ่นแรกก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ในสิบสี่นะคะพันในเนาะค่ะเนาะหน่วยกระดกอยู่เด้อค่ะเดี๋ยวพี่น้องไปเจาะมันก็เด้อว่าเพิ่นหน่วยดกบ่ แซ่บแซ่บแซ่บเบิ่ง อุ้ยทงไฮทงหน้าเด้อค่ะสวยมากงามมากเลยเนาะค่ะเนาะอยู่ตรงนี้ก็คือว่า นี่ค่ะ